สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Toblerone อันใหญ่ครับ ให้ดูแบบนี้ก็อันใหญ่แล้วครับ เมื่อเกะกัน
ลองแกะสิ
เดิน
เป็นช็อกโกแลตที่อร่อยมา
ครับ ผมจะแกะแล้วนะครับ
ก
แกะ เลย
Sweet Milk Chocolate with Honey and Almond Nougat นะคะเป็น Toblerone
แกะเลย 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 แกะเลยแกะเลย
และที่สำคัญเป็นแพ็กเกจดั้งเดิมนะคะ ตอนนี้เขา repackage แล้วเราซื้อมาเพราะว่าต้องการแพ็กเกจนี้ด้วย
พ่อซื้อมานะ แต่พ่อซื้อมาจากไหนนะ
ใช่ ไม่แน่ใจนะ แม่ชอบความนูกัสของมันนะ มันอร่อยมากนะคะ Toblerone
แม่มันแกะยังไงเนี่ย
Energy 128 แคลนะคะ 6.4 เปอร์เซ็นต์
โอ้หนูฉีกไปแล้ว
ได้เลยครับ แกะฉีกได้เลยครับ อันนี้คือ made in Switzerland นะคะ
คุณมาดูกันว่า
นี่ made in
มัน 1 เมตรจริงหรือเปล่า
ไหนดูสิอ่ะเวลากินอย่างนี้ต้องหักอย่างนี้ลูก สามเหลี่ยมใช่ไหมหักอย่างนี้ เดี๋ยวแม่ทำให้ดู
ฮะ
หักลงมา แล้วมันจะหักตามนิ้วเราโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้ย เขาจะหักให้ผมดูแล้ว
ถือกล้องก็ไม่ถนัดโอ
โอ้้ นี่มันก็ยักษ์กว่าของจริงนะ
ระวังฟัน รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
มันเหมือนช็อกโกแลต
อ๋อเหมือนช็อกโกแลตมันเป็นช็อกโกแลตนี่
ก็ใช่
มีนูกัสด้วย มีส่วนที่เป็นเหนียวเหนียวคาราเมลใช่ไหม
ใช่ เนื้อสีขาวๆอร่อย
อร่อยไหมครับ
มันรู้สึกแบบหน้า
อร่อย เข้มข้นไหมครับ
เข้มแต่มันรู้สึกแบบว่าช็อกโกแลตผสมคาราเมล
อืม เหมือนคาราเมลนะ
แล้วก็ผสมนม
อ๋อ เหมือนเม็ดนมใช่ไหม อ๋อ แต่จริงๆแล้วมันเป็น honey เป็นน้ำผึ้ง DK honey กับอัลมอนด์นูกัส มันก็จะแบบกลมกล่อมครับ
เนี่ย
อ่า ใช่
ทุกคนดูเฮ้ขาวเนี่ยผมกัดไปแล้วเหนียวเหนียวเนี่ยสีขาวเนี่ย
เหนียว โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมครับ
บ๊ายบายอร่อยมาก